พยายามดูสันมันนะครับว่าว่ามันมันบางมันบางแค่ไหน มันจะบอกเลยว่าสันฟันตรงนี้บางแค่ไหน เนี่ย เรารับตรงข้างนี้ เนี่ยถ้ารับอย่างนี้มันไม่เสียแน่นอน รับตรงข้าง อ่าแล้วก็มาดูสันฟัน อ่าว่าบางแค่ไหนรูปดู ถ้าเราต้องการความบางยิ่งบางยิ่งคม ตรงสันฟันตรงนี้ ยิ่งบางยิ่งคม แล้วก็ตั้งชิด อ่ะพอบางได้ที่แล้วปุ๊บ มาแต่ง ตรงนี้เป็นตัวเก็บละเอียดนะผิวละเอียด มันจะเนียนอย่างนี้ ดูดูตรงสันฟันนะครับ ดู เนี่ยสันฟันเห็นไหมตรงนี้ผมผมผมทำยังไม่บางเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ดูระนาบมันเลยมันจะเป็นประมาณนี้ สันฟันมัน ไม่อย่าให้ข้างใดข้างหนึ่งมันบางกว่ากันให้มันเสมอกัน อ่ะ โอเคครับ